ในตอนที่เขาเนี่ยเปิดประตูบานแรกเข้าไปในห้อง ยังไม่ทันเปิดประตูบานที่สอง เขากลับได้ยินเสียงผู้หญิงเนี่ยกรีดร้องออกมาจากในห้องของเขา ตอนนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยแน่ใจมากนัก เพราะเสียงมันค่อนข้างที่จะเบาสวัสดีครับทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่หลอนต่างแดน เรื่องราวสยองขวัญที่เกิดขึ้นกับคนไทยในต่างประเทศ อยู่กับผมครับ หนึ่ง หนึ่ง แอล ซี หลายๆคนที่เพิ่งจะติดตามช่อง nuenglc นะครับ อาจจะงงว่าทำไมผมถึงใส่เสื้อตัวนี้ไม่ใส่เสื้อสีขาวและมีรูปประคำ เพราะเนื่องจากว่าเรื่องราวของหลอนต่างแดนครับ จะเป็นเหตุการณ์สยองขวัญที่เกิดขึ้นกับผู้ฟังทางบ้านที่เกิดขึ้นในต่างประเทศส่วนหลอนตามสั่งนะครับ ผมก็ยังคงใส่ชุดปกตินะครับ เพียงแค่ว่าหลอนต่างแดน สาระครับดี รวมไปถึงรายการอื่นในช่องของเรานี่นะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนชุดอะไรไป แต่หลอนตามสั่งยังคงคอนเซปต์เดิมครับ กลับเข้ามาสู่เรื่องราวสยองขวัญที่เกิดขึ้นกับคนไทยในต่างแดนในวันนี้ดีกว่า เพราะว่าเรื่องราวสยองขวัญที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ครับ เกิดขึ้นกับผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่ง ที่เขาได้ไปทำงานที่ประเทศเกาหลีครับซึ่งเขาได้ไปเจอกับเรื่องสยองขวัญตั้งแต่วันแรกที่ได้ย้ายเข้าไปที่นั่นเลย เหตุการณ์นี้นะครับ ใครที่มีแผนจะไปทำงาน จะไปเรียนต่อที่เกาหลีเนี่ย อยากจะให้ฟังเลยแหละครับ เพราะว่าเรื่องผีในต่างประเทศเนี่ย มันก็น่ากลัวไม่แพ้กับผีไทยเราเลย ยิ่งในวันนี้ที่ผมจะเล่าให้ฟังนี้นะครับ เป็นประสบการณ์สุดหลอนที่เกิดขึ้นกับผู้ฟัง ที่เขาได้ไปพบเจอผีในประเทศเกาหลีใต้เรื่องในวันนี้นะครับ ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟัง ก็ต้องบอกเลยว่าจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันให้ดีๆ โดยเรื่องราวในวันนี้ครับ เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจากผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่ง ผมขออนุญาตใช้นามสมมติว่าคุณเบียร์นะครับ คุณเบียร์เนี่ยเป็นคนไทยที่ไปทำงานอยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้ การไปในครั้งนี้เนี่ยก็ไปแบบถูกกฎหมายนะครับ ซึ่งเรื่องราวที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยก็เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเมื่อตอนที่เขาเนี่ยได้ย้ายไปอยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้ในช่วงแรก จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ครับ มันเกิดขึ้นมาหลายปีแล้ว ในตอนที่เขาเนี่ยเดินทางมาถึงที่ประเทศเกาหลีใต้ มาทำงานด้วยวีซ่าแบบถูกกฎหมาย พอลงเครื่องมานี่แหละครับนายจ้างเนี่ยก็มารับพาเขาไปดูที่ทำงานแล้วก็ที่พัก รวมไปถึงแนะนำการใช้ชีวิตการอยู่ที่นี่ให้ เจ้านายนี่แหละครับแกดูเป็นคนใจดีมาก ทำให้การเริ่มต้นชีวิตของเขาที่ประเทศเกาหลีใต้เนี่ย ไม่ได้รู้สึกยากลำบากอะไรนัก ที่พักที่นายจ้างจัดหาไว้ให้เนี่ย มันเป็นห้องเช่าเล็กๆในตึกอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่ทำงานนักเท่าไหร่ สภาพอพาร์ตเมนต์เนี่ยก็จะเป็นตึกเก่าๆสี่ชั้น ส่วนห้องที่เจ้านายจัดหาไว้ให้นี่แหละครับ อยู่ที่ชั้นสามห้องหมายเลขหนึ่งสาม ตรงกับทางขึ้นบันไดพอดี หลังจากที่นายจ้างนี่แหละครับพาดูห้องเสร็จปุ๊บ แกก็ขอตัวกลับไปก่อน ปล่อยให้เขาเนี่ยได้จัดการกับห้องใหม่ของตัวเอง ตอนนั้นเองเนี่ยครับเขาก็ได้ทำความสะอาดห้องเก็บสัมภาระอะไรต่างๆให้เข้าที่เข้าทาง กว่าจะลงตัวเสร็จจริงๆนี่แหละครับเกือบจะห้าทุ่มกว่าๆเขาเห็นว่านี่เป็นเวลาที่ดึกมากแล้ว ก็เลยตัดสินใจไปอาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวที่จะเข้านอน โดยทันทีที่อาบน้ำเสร็จปุ๊บครับ หัวถึงหมอนเขาก็หลับไป เพราะเนื่องจากว่าในวันนี้เนี่ยเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางตั้งแต่ลงเครื่องมาเนี่ยยังไม่ได้พักหายใจเลย จึงทำให้พอถึงที่นอนปุ๊บเนี่ยก็หลับไปได้อย่างรวดเร็ว และความเป็นจริงเนี่ยแหละครับเขาเนี่ยควรจะนอนหลับไปจนถึงเช้า แต่ทว่า ช่วงเวลาประมาณตีสองครับ เขาเนี่ยกลับรู้สึกว่าตัวเองต้องตื่นขึ้นมา ทั้งๆที่ตัวเองยังง่วงมากๆหลังจากที่รู้สึกตัวขึ้นมานี่แหละครับ เขาก็รู้สึกว่าเหมือนกับมีใครบางคน กำลังยืนจ้องเขาอยู่ตรงที่ปลายเตียง เขาจึงลืมตาขึ้นมาตามสัญชาตญาณ แล้วก็ได้เห็นครับว่าที่ปลายเตียงเนี่ย มันมีผู้หญิงคนหนึ่ง ผมยาวประมาณไหล่ยืนอยู่ เขามองเห็นผู้หญิงคนนั้นแบบไม่ชัดเจน เพราะเนื่องจากว่าในห้องเนี่ยมันมืดสนิท แต่จากนั้นเนี่ยเขาก็รู้สึกได้ว่า ผู้หญิงคนนั้น เริ่มมีการขยับตัวไปมา เธอเริ่มเดินวนรอบเตียงของเขาช้าๆเดินวนไปวนมาประมาณสามรอบ ก่อนผู้หญิงคนนั้นเนี่ยจะเดินหายไปที่ประตูห้องน้ำ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เขาก็ค่อยๆเผลอหลับไปโดยที่ไม่รู้ตัว พอรุ่งเช้าครับตื่นขึ้นมา ก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับอาการงงๆครับ เขาจำเหตุการณ์เมื่อคืนได้ดี แต่ก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่ครับว่าสิ่งที่เห็นเนี่ย เขาเห็นจริงๆ หรือเพียงแค่ฝันไป เพราะว่าในช่วงนั้นที่เขาตื่นขึ้นมาในกลางดึกนี้แหละครับ เหมือนกับตัวเองเนี่ยจะอยู่ในอาการสลึมสลือ เลยไม่ค่อยมั่นใจกับสิ่งที่เห็นมากนัก สุดท้ายนี่แหละครับเขาก็ตัดสินให้ตัวเองว่า ภาพที่เราเห็นเมื่อคืนที่มีผู้หญิงเนี่ย สงสัยเราจะฝันไป ก็ไม่ได้เก็บเรื่องเมื่อคืนเนี่ยมาคิดอะไร หรือได้มาสนใจอะไรต่อทั้งนั้น ก็คิดแค่ว่ามันเป็นเพียงแค่ฝันร้ายไม่น่าจะมีอะไรมากนัก จากนั้นนั่นแหละครับเขาก็ได้ไปเริ่มงานวันแรกที่โรงงาน หลังจากที่เขาเนี่ยทำงานไป ตลอดทั้งวันนี้เนี่ยเขาก็ลืมเรื่องผู้หญิงคนเมื่อคืนที่เจอเนี่ยไปจนหมดสิ้น เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสนใจเรื่องงานซะมากกว่า เขาได้ไปทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่คนหนึ่งครับเป็นพี่ผู้ชายคนไทย แกเนี่ยมาทำงานที่นี่เหมือนกัน แกชื่อพี่เต๋า พี่เต๋าเนี่ยทำงานอยู่ที่แผนกเดียวกันกับเขา แถมแกยังอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เดียวกันอีก พอพี่แกรู้ว่าเขาเอาอยู่ในอพาร์ตเมนต์เดียวกันนี้ ก็เลยชวนกันไปนั่งดื่มที่ข้างอพาร์ตเมนต์ตอนหลังเลิกงานด้วยกัน แน่นอนครับว่าเขาเนี่ยก็ต้องตอบปรับรับคำพี่เต๋าไปโดยทันที เพราะถือเป็นการทำความรู้จักกับคนไทยที่อยู่ที่นี่ เนื่องจากว่าการมาในครั้งนี้นี่แหละครับ ตัวของเขาเองเนี่ยไม่รู้จักใครสักคนเลยในเกาหลี จะไป make friend กับเพื่อนเกาหลีเนี่ยก็ยังรู้สึกแปลกๆอยู่เหมือนกัน ไม่ค่อยสนิทสนมอะไรมากนัก ยังรู้สึกว่ามีคนไทยอยู่ด้วยเนี่ยคุยภาษาเดียวกันน่าจะถูกคอกันกว่า พอถึงเวลาเลิกงานนี่แหละครับก็ได้บอกกับพี่เต๋าประมาณว่าเออเดี๋ยวผมขอเอาของไปเก็บที่ห้องก่อนนะครับพี่เดี๋ยวมาเจอกันข้างล่างนะครับ พี่เต๋าแกก็บอกว่าโอเคโอเคเดี๋ยวพี่ไปซื้อเบียร์มารอนะ จากนั้นครับเขาก็รีบเอาข้าวเอาของนี่แหละครับไปเก็บในห้องของตัวเอง ผมขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับว่าประตูที่อพาร์ตเมนต์ของเกาหลีเนี่ย มันจะเป็นแบบสองชั้น หรือมันมีสองประตูนี่แหละครับ ไว้สำหรับเก็บเสียงภายในห้องไม่ให้ออกไปข้างนอก ในตอนที่เขาเนี่ยเปิดประตูบานแรกเข้าไปในห้อง ยังไม่ทันเปิดประตูบานที่สอง เขากลับได้ยินเสียงผู้หญิงเนี่ยกรีดร้องออกมาจากในห้องของเขา ตอนนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยแน่ใจมากนักเพราะเสียงมันค่อนข้างที่จะเบา ไม่แน่ใจว่ามันดังมาจากในห้องของเขา หรือมันดังมาจากในห้องอื่นกันแน่ และเมื่อเขาเปิดประตูชั้นที่สองเข้าไป กลับไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้ว ก็เลยสรุปตัวเองไปว่าคงจะหูฝาด จากนั้นเนี่ยก็รีบเก็บของ แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดธรรมดา ก่อนจะลงไปที่ข้างตึกที่ได้นัดกับพี่เต๋าเอาไว้ พอเขาไปถึงที่ข้างตึกนี่แหละครับ ก็ได้เจอกับพี่เต๋าที่นั่งรออยู่แล้วกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อีกสี่แพ็คใหญ่ ซึ่งหลังจากนั้นนี่แหละครับพวกเขาสองคนก็นั่งกินนั่งดื่มทำความรู้จักกันสอบถามคุยกันไปครับพี่เต๋าตอนอยู่ไทยพี่เต๋าอยู่ที่จังหวัดอะไรครับคุยกันไปถูกคอมากครับคืนนั้นเนี่ยพวกเขานั่งกินนั่งดื่มกันไป จนถึงเวลาประมาณสี่ทุ่มกว่าๆก่อนจะมีการแยกย้ายกันกลับห้องใครห้องมัน เพราะแต่ละคนเนี่ยก็เริ่มเมาแล้ว เขาพยายามประคับประคองตัวเองนี่แหละครับ จนไปถึงที่ห้องพัก จากนั้นเนี่ยก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เข้านอน ปกติเนี่ย เวลาที่ดื่มแอลกอฮอล์ เขาจะเป็นคนที่หลับสนิทแล้วก็ไม่ได้ฝันอะไร แต่คืนนั้นนั่นแปลก เพราะเขาดันฝัน และเป็นฝันที่น่ากลัวมากจนจำได้ขึ้นใจ เขาฝันว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง ผมยาวปะไหล หน้าตาดูคล้ายคนไทย ใส่เสื้อยืดกางเกงวอร์ม ยืนอยู่ที่ปลายเตียงของเขา ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยดูทำหน้าตาโกรธเกรี้ยวใส่เขา แต่ก็ไม่ได้พูดจาอะไร ก่อนจะพยายามลากขาของเขานี่แหละครับ ลงจากเตียง ในฝันเนี่ยเขารู้สึกได้เลยว่าเล็บของเธอเนี่ย จิกไปที่ข้อเท้าของเขา แล้วพยายามที่จะดึงขาของเขาลงจากเตียง ซึ่งผู้หญิงคนนั้นเนี่ยทั้งลาก ทั้งกรีดใส่ ทำให้เขารู้สึกกลัวมากครับกับความฝันในครั้งนี้ เขาเนี่ยสะดุ้งตื่นขึ้นมา และเมื่อเขาตื่นขึ้นมาครับ ก็ต้องตกใจหนักกว่าเดิม เพราะเขาพบว่าตัวเองเนี่ย ตอนนี้กำลังนอนอยู่ที่บริเวณปลายเตียง โดยที่ขาและก็เท้าของเขา ได้อยู่ที่พื้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ราวกับว่าเขาเนี่ยถูกโดนดึงเหมือนกับในฝันจริงๆ ภาพตอนนี้นะครับถ้าใครนึกไม่ออก คือเวลานอนอยู่ที่เตียงนี่แหละครับปกติขาเราเนี่ยมันจะไม่พ้นเตียงใช่ไหมครับด้วยความที่ว่าเตียงที่ห้องพักในเกาหลีนี้ บริเวณปลายเตียงเนี่ยมันจะไม่มีที่ปิดอะไรหรอกครับสภาพตอนนี้เนี่ยเหมือนเรากำลังไปนั่งอยู่ที่ปลายเตียงแล้วขาเราเนี่ยแหละครับเหยียบอยู่ที่พื้นแล้วเราลองเอนตัวลงไปดูครับเขาเนี่ยตื่นขึ้นมาในสภาพแบบนี้ก็ทำเอาตัวเองเนี่ยตกใจเหมือนกันครับเพราะว่าก่อนนอนเนี่ยก็คือขึ้นไปนอนบนเตียงปกติดีๆแต่พอตื่นขึ้นมาในครั้งนี้เนี่ยมันเหมือนกับมีใครบางคนนี่แหละครับลากเขาลงจากเตียงจริงๆ ตอนนั้นนั่นแหละครับด้วยความตกใจก็ก้มไปดูที่ข้อเท้าของตัวเอง ปรากฏว่ามันก็มีรอยช้ำจ้ำๆขนแขนของเขาเนี่ยลุกสู้ขึ้นมาทันที รีบลุกขึ้นไปค้นกระเป๋าเดินทางครับหาพระเครื่องที่ติดตัวมาจากไทยเนี่ยเอามาวางไว้ใกล้ๆหมอน จากนั้นเนี่ยก็นอนคุมโปงหลับไป พอถึงเช้านี่แหละครับเขารีบอาบน้ำอาบท่าแต่งตัวออกไปทำงานตามปกติ ในหัวเนี่ยคิดถึงเรื่องที่เจอมาสองคืน ว่าเขาเนี่ยไปทำอะไรมาแล้วทำไมเขาต้องเจออะไรแบบนี้สิ่งที่เจอเนี่ยมันคืออะไร และก็เริ่มคิดถึงว่าห้องพักที่เราพักเนี่ย มันเป็นห้องพักหมายเลขสิบสาม มันต้องมีอะไรแน่นอนเลย แต่เขาก็ยังไม่กล้าที่จะเล่าให้ใครฟังหรอกครับเพราะกลัวว่าเดี๋ยวคนอื่นจะหาว่างมงาย หลังจากนั้นนั่นแหละครับวันทั้งวันเนี่ยเขาก็ยุ่งกับการทำงาน จนกระทั่งเลิกงานนี่แหละครับพี่เต๋าก็ได้ชวนเขาไปดื่มเหมือนเดิม โดยแกบอกกับเขาครับว่าเดี๋ยวแกเนี่ยจะเป็นคนเลี้ยงเบียร์เอง แต่ขอไปนอนที่ห้องของเขาคืนหนึ่งเพราะว่าแกเนี่ยทะเลาะกับแฟนมา เขาก็เลยโอเคครับดีซะอย่างมีพี่เต๋ามานอนด้วยในคืนนี้อย่างน้อยๆเนี่ยก็มีเพื่อนมานอน วันนั้นนั่นแหละครับเขากับพี่เต๋าเนี่ยก็นั่งกินนั่งดื่ม แล้วก็ฟังพี่แกนี่แหละครับระบายเรื่องความรัก จนประมาณเที่ยงคืนเห็นจะได้ครับ แต่พี่แกเนี่ยเหมือนกับจะติดลม ไม่ยอมเลิกสักที เขาก็เลยบอกพี่เต๋าครับว่าพี่เต๋า เรานั่งกันอยู่ตรงข้างตึกนี่มาเที่ยงคืนแล้วนะพี่ ไปกินต่อที่ห้องผมไหมผมไม่ไหวแล้ว คือพูดไปแบบนี้ไม่ใช่หรอกครับ อย่างน้อยๆเนี่ยคือถ้าเกิดน็อกเนี่ยก็จะได้นอนหลับไปในห้อง ถ้าตื่นขึ้นมาเนี่ยมีคนมาเห็นสภาพนี้เนี่ยว่าตัวเองเนี่ยนอนอยู่ข้างตึกเนี่ย มันคงจะไม่ดีอย่างแน่นอน พี่แกก็เลยบอกโอเคโอเคไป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  ทั้งสองคนนี่แหละครับก็ช่วยกันถือเบียร์พยุงกันขึ้นไปบนห้อง แต่หลังจากมาถึงที่ห้องของเขานี่แหละครับ พวกเขากลับไม่ได้นั่งดื่มกันต่อ พี่เต๋าแกเนี่ยนะครับฟุบลงนอนที่เตียงของเขา สักพักหนึ่งแกก็พูดขึ้นมาว่า พี่เมาแล้วว่ะ พี่อยากนอน แล้วแกก็หลับไป พอไม่ได้ดื่มต่อนี่แหละครับตัวของเขาเองก็เลยไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็เข้ามานอนเหมือนกัน โดยเขานี่แหละครับปูผ้านอนอยู่ข้างล่าง ปล่อยให้พี่เต๋าเนี่ยแกนอนบนเตียงไป ซึ่งคืนนั้นครับแม้ว่าเขาจะนอนบนพื้น แต่เขาเนี่ยก็กลับนอนหลับสบายมาก ไม่ได้ฝันอะไรเลย ไม่ได้สะดุ้งในกลางดึกแต่คราวนี้ครับ คนที่เจอเรื่องสยองขวัญเนี่ยกลับกลายเป็นพี่เต๋าแทน พอถึงช่วงเวลาประมาณหกโมงกว่าๆครับ เขาตื่นขึ้นมาพอได้ยินเสียงคนกัดฟันดังกึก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  และพอลืมตาขึ้นมานี่แหละครับ ก็ได้เห็นว่าพี่เต๋าเนี่ย กำลังนั่งตัวสั่นอยู่ที่ปลายเตียง ก็เลยถามพี่เต๋าเขาว่าเฮ้ยพี่เต๋า พี่เต๋ามานั่งอะไรอยู่ปลายเตียงเนี่ยทำไมพี่ไม่นอนดีๆเอา พี่เต๋าแกก็หันหน้ามาตอบเขาครับ หน้าแกเนี่ยก็คือซีดปากสั่นจนฟันเนี่ยมันกระทบกันอย่างนี้เลย อย่างที่เขาบอกไปว่าตอนที่ตื่นเนี่ยเขาได้ยินเสียงคนกัดฟัน พอตื่นมานี่แหละครับพี่เต๋าก็บอกกับเขาว่าพี่จะนอน แต่นอนไม่ได้เลยวะ จะออกจากห้องก็ไม่ได้ มึงช่วยพาพี่กลับห้องได้ไหมวะ เขาได้เห็นสภาพพี่แกแบบนั้นเนี่ยก็เลยรีบตอบกลับไปครับว่า ได้ได้พี่เต๋าได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปส่ง ในใจตอนนั้นก็นึกสงสัยครับว่าแกเป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมท่าทางของแกถึงได้เป็นแบบนี้ เขาก็ไม่กล้าถามครับ จนเขาเนี่ยพาพี่เต๋าไปส่งที่ห้องของแก พี่เต๋าก็ได้ล้างตัวเขาเอาไว้ครับแล้วก็ถามเขาว่า มึงนอนอยู่ในห้องนั้นได้ยังไงวะ เขาตกใจมากครับจู่ๆที่พี่เต๋าเนี่ยพูดอะไรแบบนี้ ก็เลยถามกลับว่าทำไมครับพี่เต๋า พี่เต๋าก็เลยพูดว่า เชี่ย พี่เพิ่งรู้ ว่ามึงอยู่ห้องสิบสาม รู้ไหมว่าห้องนั้นเนี่ย มันไม่มีใครอยู่มาหลายเดือนแล้วนะเว้ย ห้องสิบสามเนี่ยใครก็รู้กันทั้งหมดอะว่ามันเฮี้ยนมาก ใครมาอยู่เนี่ยก็ย้ายออกกลางดึกทุกราย พี่เห็นแต่มึงนี่แหละนอนมาได้ไงวะตั้งสามคืนแล้ว จากนั้นนั่นแหละครับพี่เต๋าก็เล่าให้เขาฟังว่า ไอ้ห้องสิบสามที่เขานอนอยู่ก่อนหน้านี้เนี่ย ไม่ถึงปีก่อน มันมีคู่รักคนไทยนี่แหละมาอาศัยอยู่ที่ห้องนั้น ซึ่งสองคนนั้นเนี่ยก็ทำงานอยู่ในโรงงานเดียวกันกับเรานี่แหละแต่คนละแผนก สองคนนี้เนี่ยมันทะเลาะกันตบตีกันบ่อย ส่วนมากแล้วก็เป็นปัญหาเรื่องชู้สาวนี่แหละเรื่องหึงหวงกัน บางครั้งก็ทะเลาะกันจนเสียงดังทะลุออกมานอกห้อง จนวันที่เกิดเหตุนี่แหละ กลุ่มคนไทยในเกาหลี เล่ากันว่าไอ้ผู้ชายเนี่ยมันกลับมาถึงที่ห้อง มันเจอแฟนตัวเองเนี่ยนอนอยู่กับผู้ชายเกาหลี ไอ้ผู้ชายคนไทยเนี่ยมันก็โกรธจนเลือดขึ้นหน้า ไม่คิดว่ากลับมาห้องเนี่ยจะเจอสภาพนี้ ด้วยความโมโหนี่แหละครับเหมือนกับจะหยิบมีดปอกผลไม้ที่วางอยู่บนโต๊ะ แทงผู้ชายเกาหลีประมาณ สองสาม แผล จากนั้นเนี่ยมันก็หันมาแทงแฟนตัวเองต่ออีกหลายแผล จนแฟนนี่แหละนอนตายอยู่ข้างเตียง ก่อนจะลากศพผู้หญิงเนี่ยไปไว้ในห้องน้ำเพื่ออำพราง ส่วนผู้ชายเกาหลีคนนั้นเนี่ย พี่เต๋าแกไม่แน่ใจรายละเอียดนะครับแต่คิดว่าน่าจะรอดเพราะว่าหลังเกิดเหตุที่มันถูกแทงเนี่ยมันก็วิ่งออกจากตึกไป หลังจากนั้นประมาณห้านาทีครับตำรวจที่เกาหลีเนี่ยก็แห่กันมาที่ตึกนี้แล้วก็จับชายคนไทยคนนั้นไป พร้อมกับนั้นเนี่ยก็มีรถพยาบาลนี่แหละครับมาจอดจนเต็มหน้าตึก ซึ่งหลังจากเรื่องที่มันคลี่คลายแล้วนี่แหละครับเจ้าของตึกเนี่ยก็ได้ให้คนไทยที่มาทำงานในนี้นี่แหละครับแกน่าจะชื่อป้าวัน ป้าวันเนี่ยเหมือนกับแกมาทำความสะอาดมาเป็นคนทำความสะอาดในหอพักนี้มั้ง มาทำความสะอาดห้องแล้วก็จ่ายเงินให้ไปพิเศษ ก่อนที่ห้องหมายเลขสิบสามนี้นี่แหละครับก็ปิดไปนานแล้วก็กลับมาเปิดรับผู้เช่าอีกครั้ง แต่พอมีคนมาเช่าใหม่นี่แหละมาทีไรเนี่ยก็อยู่กันไม่ได้ ซึ่งบางคนเนี่ยก็อยู่ได้แค่วันเดียวบ้าง บางคนเนี่ยก็อยู่ไม่ข้ามคืน จนตอนหลังๆมานี่แหละ ห้องหมายเลขสิบสามเนี่ยก็ไม่มีคนมาเช่าอีกเลย ซึ่งพอเขารู้เรื่องราวจากพี่เต๋านี่แหละครับ แกก็ยังบอกอีกว่าถ้าอยากรู้เรื่องเพิ่มเติมเนี่ย เองต้องลองไปถามป้าวันดูว่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยป้าวันไม่ได้อยู่ที่ตึกนี้แล้วแกไปทำความสะอาดอยู่ตึกอีกตึกหนึ่งที่ไม่ไกลจากที่นี่ แล้วก่อนที่จะแยกกับพี่เต๋าไปครับ พี่เต๋าเนี่ยแกก็พูดประมาณว่า พี่ว่าพี่แนะนำเองย้ายออกเถอะ เชื่อพี่ ห้องนั้นมันเฮี้ยนมากๆนะเว้ย แน่นอนครับ ว่าหลังจากที่เขาเนี่ยรับรู้ประวัติห้องนั้นแล้ว เขาก็ไม่ได้คิดว่าจะอยู่ต่อแน่นอน หลังจากคุยกับพี่เต๋าเสร็จครับ เขาก็กลับมาที่ห้อง มาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็รีบออกมาทำงานที่โรงงานโดยทันที เขาได้เข้าไปคุยกับหัวหน้างานครับเพื่อขอให้เขาเนี่ยช่วยไปคุยกับเฒ่าแก่เรื่องในการเปลี่ยนห้องเช่าให้หน่อย โดยเล่าสิ่งที่เจอทั้งหมดนี่แหละครับให้หัวหน้าได้ฟัง ว่าเขาเนี่ยโดนผีหลอกมาแล้วก็ไม่สบายใจที่อยู่ที่ห้องนั้น ซึ่งก็ไม่น่าเชื่อครับว่าหัวหน้างานคนเกาหลีของเขาเนี่ยจะยอมเปลี่ยนห้องให้เขาใหม่ อีกทั้งเนี่ยเขายังได้กุญแจห้องใหม่ภายในวันนั้นเลย มันน่าแปลกมากครับที่เหมือนกับว่าหัวหน้างานเนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่าเขาเนี่ยต้องอยู่ไม่ได้แน่ๆ ถึงได้มีห้องอีกห้องหนึ่งเนี่ยสำรองเอาไว้ ซึ่งหลังจากที่เขาได้กุญแจห้องใหม่มาแล้วครับ เขาก็เลยขอแรงพี่เต๋านี่แหละครับช่วยกันย้ายของออกหน่อย พอหลังเลิกงานนี่แหละครับพี่เต๋าแกก็เดี๋ยวบอกตกลงไปว่าเดี๋ยวได้ได้เดี๋ยวพี่มาช่วยเดี๋ยวพี่มาช่วย แถมพี่เต๋าเนี่ยยังชวนเพื่อนคนไทยอีกสามคนครับมาช่วยย้ายของด้วยกัน แต่พอถึงช่วงเลิกงานครับเพื่อนอีกสามคนของพี่เต๋าเนี่ยแกยังเคลียร์งานไม่เสร็จ ก็เลยทำให้ว่ามีแค่เขาแล้วก็พี่เต๋านี่แหละครับที่จะต้องช่วยกันยกข้าวยกของออก แต่ว่าพี่เต๋านี่แหละครับแกไม่อยากจะอยู่ในห้องหมายเลขสิบสามนั้นแกก็เลยบอกกับเขาครับว่าเราลงไปรอเพื่อนพี่ข้างล่างแทนกันไหม ซึ่งเขาเนี่ยก็เลยมีโอกาสได้คุยกับพี่เต๋านั่นแหละครับว่าในคืนที่เราไปนั่งกินในห้องเนี่ยพี่เจออะไรมา พี่เต๋าแกก็เล่าให้ฟังครับว่าตอนที่พี่เมาขึ้นไปเนี่ยพี่ก็นอนหลับอยู่ดีๆ แต่จู่ๆแกก็รู้สึกเหมือนกับว่ามีคนเนี่ยมาจับข้อเท้าของแกแล้วก็กระชากข้อเท้าของแกเนี่ยอย่างแรง จนเท้ามันพ้นขอบเตียงออกมา แกก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ พอแกลืมตาตื่นขึ้นมาเนี่ยแกได้เห็นผู้หญิงที่มีเลือดเต็มหน้าเลือดไหลเต็มตัวยืนอยู่ที่ปลายเตียงแล้วก็กรี๊ดใส่แกเสียงดัง แกตกใจแกจะวิ่งหนีออกจากห้องแต่ยังไม่ทันได้วิ่งไปถึงประตู ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็โผล่มายืนขวางทางเอาไว้แล้วก็กรี๊ดใส่หน้าแก จนแกนี่แหละครับช็อกจนก้าวขาไม่ออกจากนั้นเนี่ยผู้หญิงคนนั้นก็วิ่งวิ่งหายเข้าไปในประตูห้องน้ำต่อหน้าต่อตา หลังจากนั้นนั่นแหละครับพี่แกก็พยายามปลุกให้เขาตื่นแต่เรียกเท่าไหร่เนี่ยเขาก็ไม่ยอมตื่นสักที แกก็เลยได้แต่นั่งคุมโปงอยู่อย่างนั้นเนี่ยแหละครับไม่กล้าที่จะหลับ จนกระทั่งเขาเนี่ยตื่นขึ้นมา เห็นว่าพี่เต๋านี่แหละครับนั่งอยู่ตรงนั้นพอดี ตอนพี่เต๋าเล่าให้ฟังจบเนี่ยมันก็เป็นเวลาที่ประจวบเหมาะกับเพื่อนของแกสามคนมาถึงที่หอพักแห่งนี้ เลยไม่ได้คุยเรื่องนี้อะไรกันต่อ จากนั้นครับเขากับพวกเพื่อนพี่เต๋าเนี่ยก็พากันย้ายของที่ไปที่ตึกใหม่ที่เขาจะไปอยู่ ตอนที่พี่เต๋านี่แหละครับได้เห็นตึกใหม่ แกแอบสะกิดบอกกับเขาเลยครับว่านี่นี่นี่ ป้าวันแกทำงานอยู่ที่ตึกนี้แหละ เขาก็โอเคครับถ้าวันหลังได้เจอป้าวันเนี่ยเดี๋ยวจะลองสอบถามดูว่าห้องนั้นเนี่ยมันมีปัญหาอะไรมันเกิดเรื่องอะไรกันแน่ แต่แล้วมันก็มีเรื่องบังเอิญเกิดขึ้นครับ พอหลังจากที่เขาเนี่ยขนข้าวขนของเสร็จ ก็ดันไปเจอกับป้าวันที่อยู่ด้านล่างตึกพอดี พี่เต๋าเนี่ยก็เลยชี้บอกกับเขาครับว่านั่นน่ะนั่นน่ะป้าวันป้าวันเอ็งไปถามดูเอ็งไปถามดู เขาก็เลยเดินมุ่งหน้าเข้าไปครับเพื่อที่จะไปถามป้าวันเกี่ยวกับห้องหมายเลขสิบสามที่ตึกนั้น เขาเลยเดินมุ่งหน้าไปแล้วก็เปิดประเด็นเลยครับป้าครับป้า ป้าเคยทำงานที่ตึกนั้นใช่ไหมครับ พร้อมกับการนั้นนั่นแหละครับเขาก็ชี้นิ้วไปที่ตึกที่เขาเพิ่งจะอยู่มา ผมเพิ่งย้ายมาจากห้องสิบสามที่ตึกนั้นนะครับป้า ตอนที่เขาบอกว่าย้ายมาจากห้องสิบสาม ป้าวันแกดูมีสีหน้าตกใจมาก แกรีบถามเขาเลยครับว่า เป็นไงลูกเจออะไรไหม เขาก็พยักหน้าครับแล้วก็เล่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยที่เขาได้เจอบวกกับที่พี่เต๋าเนี่ยเจอให้ป้าแกฟัง เขาก็ถามกับป้าวันนี่แหละครับว่าประวัติห้องนั้นเนี่ยมันมีอะไรหรอครับก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งป้าเนี่ยก็เล่าให้เขาฟังเหมือนกับที่พี่เต๋าเล่านั่นแหละครับ หลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยมีหลายคนมาพักที่ห้องนี้แต่ก็อยู่ได้ไม่กี่วันก็ต้องย้ายออก แกเนี่ยที่เป็นแม่บ้านจึงต้องไปทำความสะอาดห้องนั้นซ้ำๆ ซึ่งทุกครั้งที่แกต้องเข้าไปทำความสะอาดในห้องนั้นเนี่ย แกจะรู้สึกขนลุกตลอดเวลาแล้วก็รู้สึกเหมือนกับมีใครบางคนเนี่ยแอบมองแกอยู่ อีกทั้งเนี่ยยังมีบางครั้ง ที่แกได้ยินเสียงกรี๊ดดังเข้ามาในหูของแก หรือมีเหตุการณ์ที่จู่ๆไฟในห้องมันเปิดปิดเองของหล่นเองหรือเสียงแปลกๆภายในห้อง คล้ายกับว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยต้องการจะแสดงให้เห็นว่าตัวเองเนี่ย ยังคงติดอยู่ในห้องแห่งนี้ พอเป็นอย่างนี้หลายครั้งครับป้าแกก็ไม่ไหว แกก็เลยที่จะออกมาหางานทำใหม่ นอกจากนี้ครับป้าวันเนี่ยยังเปิดรูปในวันที่แกทำความสะอาดในห้องที่วันเกิดเหตุเนี่ยให้กับเขาได้ดู ในภาพนี่แหละครับที่เขาได้เห็นเนี่ย ป้าวันเอาภาพให้ดูคือในภาพมันมีแต่รอยเลือดเต็มพื้น ซึ่งแค่ได้เห็นเนี่ยก็รู้สึกหดหู่จนเขาเนี่ยพูดอะไรไม่ออกเลยแหละครับ เพราะว่าภาพที่ป้าวันเปิดให้ดูเนี่ย ในห้องนี่แหละครับเต็มไปด้วยคราบเลือด เตียงอะไรต่างๆนี่แหละครับเปื้อนเลือดเต็มไปหมด ซึ่งพอเขาได้ดูรูปที่ป้าวันเปิดให้นี่แหละครับ ก็จึงได้รู้ครับว่าไอ้เตียงเตียงนั้นเนี่ยที่เขานอนอยู่เนี่ย มันเป็นเตียงเดียวกันกับในรูปที่ป้าวันเปิดให้ดูว่ามีคราบเลือดนี่แหละครับเปิดเต็มเตียงเต็มที่นอนเต็มพื้นไปหมด คือนึกสภาพนะครับว่าในวันนั้นที่มันเกิดเหตุเนี่ยคือตัวผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายแหละครับโดนแทง ผมก็เข้าใจนะครับเวลาคนโดนแทงเนี่ยเลือดมันจะไหลออกมามันก็อาจจะเปื้อเปื้อนเต็มพื้นแล้วก็ผู้หญิงเนี่ยอาจจะเหมือนประมาณว่าทนพิษบาดแผลไม่ไหวอาจจะล้มไปที่พื้นล้มไปโดนเตียงอะไรแบบนี้ทำให้ในห้องนี่แหละครับเต็มไปด้วยพวกคราบเลือดคราบอะไรต่างๆนานา น่าจะเป็นเพราะว่าวิญญาณของเธอนี่แหละครับเสียชีวิตที่ต่างประเทศญาติพี่น้องคงจะไม่ได้มีการบินมาทำพิธีในการรับศพกลับไปหรืออัญเชิญดวงวิญญาณอะไรอย่างนี้ เรื่องหลอนๆเนี่ยก็คงจะเกิดขึ้นอยู่ในภายในห้องนั้น นอกจากนี้นี่แหละครับป้าวันเนี่ยแกก็ยังบอกอีกนะครับว่า นี่จะให้ป้ากลับไปห้องนั้นอีกเนี่ยป้าก็ไม่เอา ป้าไม่คิดว่าเขาจะกลับมาเปิดห้องนี้ให้หนูอยู่นะ และนี่ก็คือประสบการณ์นี่แหละครับที่คุณเบียร์เนี่ยได้ไปพบเจอมาตอนที่เขาเนี่ยมีโอกาสเดินทางไปทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้ ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับที่ไปทำงานที่นั่นเนี่ย ก่อนไปเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าเราจะต้องไปพักอาศัยที่ไหนที่นั่นเนี่ยมันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า ถ้าโชคดีเนี่ยก็เจอนายจ้างดีๆห้องพักดีๆใช่ไหมครับแต่ถ้าโชคร้ายเนี่ยอาจจะเจอเหมือนที่คุณเบียร์เจอที่ต้องย้ายไปอยู่ในห้องพักหมายเลขสิบสาม เรื่องนี้นะครับเป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวมากๆยิ่งตอนที่เขาเล่าให้ฟังว่าฝันเห็นผู้หญิงมาพยายามดึงขาแล้วตื่นมาแล้วขาตัวเองเนี่ยโดนดึงมาที่พื้นจริงๆเนี่ยผมเนี่ยขนลุกจริงๆเลยนะครับแค่คิดตามเนี่ยก็คือกลัวมากๆแล้วถ้าตัวเองต้องนอนอยู่ในห้องนั้นเนี่ยผมว่าผมก็คงจะย้ายออกตั้งแต่วันแรกที่เห็นเลยแหละครับที่ว่าตื่นขึ้นมาในกลางดึกแล้วเห็นผู้หญิงเนี่ยยืนอยู่ที่ปลายเท้า ยิ่งได้เห็นภาพที่ป้าวันเนี่ยเอาให้ดูอีกก็ยิ่งรู้สึกกลัวมากกว่าเดิมเลยแหละครับซึ่งปัจจุบันนี้ครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าห้องหมายเลขสิบสามเนี่ยห้องนั้นเนี่ยยังถูกปล่อยเช่าหรือถูกปิดตายไปแล้วแต่เอาเป็นว่าใครที่ไปทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับหรือได้พักอาศัยที่อพาร์ตเมนต์เนี่ย ก็ลองตรวจเช็คประวัติห้องเช่าของตัวเองดีๆนะครับว่าห้องเช่านั้นเนี่ยเคยมีประวัติสยองขวัญหรือเปล่า ด้วยความที่ว่ามันเป็นห้องหมายเลขสิบสามบวกกับว่าตรงบันไดขึ้นมาทางเดินเนี่ยขึ้นมาปุ๊บแล้วเจอเลยเนี่ย ตำแหน่งทำเลฮวงจุ้ยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะตรงกับตำแหน่งผีเลยแหละครับเอาง่ายๆนะครับอย่างหมายเลขสิบสามเนี่ยถ้าเราลองเขียนดีๆนะครับหนึ่ง สามแล้วลองพลิกกลับมาดูหรืออ่านเอียงหัวอ่านดูก็ได้ครับว่าเลขหนึ่งสามเนี่ยถ้าเป็นในไทยเรานะครับมันจะอ่านได้ว่าผีเหมือนกันเลขหนึ่งมันคือสระอีส่วนเลขสามเนี่ยมันจะเป็นผอผึ้งส่วนเลขสิบสามนี่แหละครับในต่างประเทศเนี่ยเขาก็นับถือกันว่ามันเป็นเป็นเลขแห่ง เรื่องเกี่ยวกับพวกที่มันไม่ค่อยดีอย่างนี้เนี่ยแหละครับ ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยใช้อย่างถ้าเราไปโรงแรมดังๆนะครับในต่างประเทศเนี่ย ชั้นสิบสามเนี่ยคือจะไม่มีเลยให้สังเกตดูในลิฟต์ก็ได้ครับว่าในลิฟต์เนี่ยจะไม่มีหมายเลขชั้นสิบสามอยู่เลย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อครับเกี่ยวกับเรื่องราวของห้องพักที่เป็นห้องหมายเลขสิบสามแต่เรื่องราวความสยองขวัญที่ว่าคนไทยไปฆาตกรรมกันอยู่ที่ต่างประเทศแล้วเจอผีอะไรแบบนี้นะครับผมว่ามันเป็นอะไรที่น่ากลัวจริงๆ เหมือนกับว่าประเทศที่เกาหลีใต้นี่แหละครับผมจะเคยเล่าเรื่องสยองขวัญที่เกิดขึ้นให้ฟังไปอยู่เรื่องนึงนะครับที่ว่าผู้ฟังทางบ้านเนี่ยสวดคาถาชินบัญชรแต่ก็ไม่สามารถสู้ผีได้นะครับเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะน่าสนใจเหมือนกัน ในหลอนต่างแดนนี่แหละครับ จะมีประสบการณ์หลอนๆที่ผู้ฟังทางบ้านหลายๆคนนะครับที่ในไทยนี่แหละครับคนไทยเรานี่แหละครับไปเจอเรื่องผีที่ต่างประเทศกันมามีหลายประเทศแล้วนะครับตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ เกาหลีใต้ลาวกัมพูชา แล้วก็อะไรอีกอ่ะโอ้อีกหลายประเทศเหมือนกันครับผมก็จำไม่ค่อยได้เอาเป็นว่าผู้ฟังทางบ้านท่านใดนะครับที่เคยไปเที่ยวต่างประเทศไปญี่ปุ่นไปอะไรต่างๆแล้วรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไปเจอผีหรือมีประสบการณ์หลอนๆที่เกิดขึ้นในต่างประเทศส่งมาได้นะครับที่แฟนเพจ Facebook nuenglc เดี๋ยวผมจะนำมาเล่าให้ฟังครับในช่วงของหลอนต่างแดนนั่นเองส่วนหลอนตามสั่งนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวสยองขวัญที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเรานะครับทั้งหมดเลยจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในบ้านเราส่วนหลอนต่างแดนนี้จะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในต่างประเทศนั่นเองครับยังไงแล้วนะครับเรื่องราวความสยองขวัญในวันนี้นะครับก็ต้องบอกทุกคนเลยนะครับว่าใครที่มีแผนจะไปทำงานจะไปเรียนนะครับ ก็ช่วยเช็คดีๆนะครับว่า อพาร์ตเมนต์แห่งนี้ที่คุณกำลังจะไปพักอาศัยนั้น มันไม่ใช่อพาร์ตเมนต์เดียวกันกับที่ผมเล่าก่อนจากกันไปถ้าคุณชอบเรื่องผี เรื่องราวสยองขวัญเรา คือพวกเดียวกัน ขอให้ทุกคนนะครับโชคดีไม่ได้อยู่ในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ สวัสดีครับ
Tilly, tilly, ball, close your eyes now. Someone's walking outside and knocks on the door.